วันนี้หมิงอยากทำเมนูง่ายๆ เดินเข้าครัวมาก็เห็นปลากระป๋องพอดีค่ะ งั้นจัดเลยลาบปลากระป๋องกินคู่กับเห็ดเข็มทองทอดกรอบ บอกเลยว่าเข้ากันมาก หมิงใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะคะ เราจะตักเนื้อปลาแยกออก ไม่ใช้น้ำในกระป๋องเยอะเกินไป เพราะมันจะทำให้ลาบปลาแฉะค่ะ จากนั้นก็บี้เนื้อปลาให้ละเอียด หมิงชอบเนื้อที่มันเนียนๆหน่อยก็เลยบี้นานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบชิ้นใหญ่ๆก็ทำได้เลย ปรับได้ตามใจชอบค่ะ ต่อไปก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ หมิงใส่พริกป่นข้าวคั่วน้ำมะนาวน้ำปลา แล้วก็เติมน้ำซอสของปลากระป๋องลงไปแค่นิดเดียว เพื่อเพิ่มความฉ่ำและรสหวานปลายๆจากมะเขือเทศค่ะ คลุกๆให้เข้ากันแบบนัวๆ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงซอย ต้นหอมผักชีฝรั่งลงไป หมิงเพิ่มพริกขี้หนูซอยอีกนิดเพื่อความแซ่บที่โดนใจ คลุกอีกครั้งแค่นี้ลาบเราก็เริ่มหอมแบบน่ากินมากๆแล้วค่ะ ต่อไปเรามาทำเห็ดเข็มทองทอดกรอบกัน หมิงใช้แป้งทอดกรอบประมาณสองช้อนโต๊ะ ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา พริกไทย แล้วก็เติมน้ำเย็นลงไป คนให้เป็นเนื้อบางๆพอเกาะเห็ดค่ะ จากนั้นก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปคลุกเบาๆ แล้วนำไปทอดไฟกลางนะคะ ทอดจนสีเหลืองสวยกรอบทั้งสองด้าน พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแค่นี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ ถึงเวลาจัดจานตักลาบปลากระป๋องใส่จานแล้วโรยเห็ดเข็มทองทอดกรอบลงไปค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้แหละทำให้เมนูดูแพงขึ้นอีกเท่าตัว texture คือกรุบกรุบเค็มนิดหอมแป้งทอดนัวๆ พอกินคู่กับลาบปลาเน้นๆแล้วคือเข้ากันแบบสุดๆเลยค่ะ จะกินเล่นๆกับผักเครื่องเคียงหรือจะกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็อร่อยหมดเลยนะคะ กรอบแซ่บแค่ไหนไปฟังเสียงกันได้เลยค่ะ
อืม